ลุงเดชปู่ตอบแล้วก็ดึง
ไม่ใช่เหมือนมันเหมือนกับไอ้อะไรนะ
เรียกปู่ไปทำอะไร
มันเหมือนกับไอ้อะไรนะ
เรียกปู่ไปทำอะไร
ไปหน่อยไปหน่อย
ไปหน่อยปู่ปู่ไปหน่อยครับ
โอ้ย
มาเลยบอลจุงปู่ละกับลุงคิดลุงรอมา
พ่อเหรอ อ๋อมันพ่อเหรอ แล้วอะไรไหมพ่อ
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เดี๋ยวก็รู้
อ่ะลุงนั่งนี้เราไม่สูง
โอ้ทำเป็นตุเป็นตาแล้วนี่ร้องมาอีก
เดี๋ยว พ่อบอล
อ่ะแต่ไม่
มาครับเนี่ย
ปูลามันนี่ปู
เลี้ยงตามลำดับ
เลี้ยงตามลำดับ
ลำดับ
เอาปูลาแบบสูงกว่าเจ้าแล้วแม่น
ตลอดตลอด พร้อมยัง
มา
แบงค์นำ
โยนให้กันตลอด
เอาดิโอ้ยผมนำทำไม
ฟองอะไรกัน
สีมือนี่เป็นมือสั่นมันดี
อันนี้ก็เป็น เมื่อวานเป็นวันพ่อนะครับพวกเราก็วางแผนว่าจะไหว้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าลุงเดชหลับก่อน
เยอะนะ
ครับก็เลยรอให้พอกันธนรักษ์เข้ามาพอดี ก็เป็นพวกเราก็เป็นตัวแทนลูกๆหลานๆมาไหว้วันพ่อ เพราะว่า ลุงเดชน้าต๋อมน้าหล่อน้ารักน้าคิดก็เปรียบเสมือนพ่อของพวกเราทุกคนนะครับพวกเราก็รักเหมือนพ่อเลย พวกเราก็ขอให้ พ่อทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆอะไรที่พวกเราได้ทำล่วงเกินไป จะดีหรือไม่ดีก็ขออภัยด้วยครับพวกเราก็รักพ่อทุกคนนะครับ
อาวุโสก็พูดให้
แบงค์อย่าลืมพ่อนะแบงค์อย่าลืมพ่อนะพ่อคนไหน
เรื่องละ ไอ้แบงค์กับพ่อหลายคน พ่อจริงมันอาจจะลืมไปแล้วว่าเลี้ยงมันมาไง
เคยพูดเคยย้ำบ่อยนะ
แค่เลี้ยงมันแป๊บเดียวเอง โอ้ มากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมากครับขอบคุณครับ
ลูกเขาอ่ะเห็นลูกเขาพ่อเขารู้จักพ่อ
รู้แล้ว เขาแย่งไปแล้วล่ะพ่อเขาอ่ะ เขาแย่งไปแล้ว แย่งไปแล้ว
ใช่ใช่
เป้มาแล้วเป้มาเอาพวงมาลัยมาให้พ่อไปแล้วให้พ่อหล่อแล้ว
นั่งนั่งลง
กราบงามงาม
เก่ง ได้เป็นเจ้า
โอ้ยจะว่าเหม็นติละล่ะก็ต้องล้างมือเอา
ล้างไปเลยค่ะ
ล้างมือแล้วอันนี้ลอง
ไม่เป็นไรครับ สักครั้งในชีวิตครับ ลุงจะได้จำว่าผมไปนานๆ ครับเด็ด
รักเหมือนลูกแล้วเนี่ย ดูแลกันมา อย่าให้เด้อนะตอมเอ้ย รักเหมือนลูกรักเหมือนลูก
ก็ลูกนี่แหละ
เล็กๆ
แต่นามสกุลไม่ได้เปลี่ยนแค่นั้น
ก็เหมือนลูก
นามสกุลไม่ได้เปลี่ยนแค่นั้น
เห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆ
เท้าหาย
ต่อเนื่องเลยล่ะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวต้องดีกว่านี้อีกนะ
เลี้ยงมาจ้าน้อยคุณเนาะ
เจริญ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 
เอ้าไม่มีน้ำตาวะ
คิดมาเอาเท้า
โอ้ยดีอ่ะไอ้ได้ละคนนี้คิดอ่ะ
ลูกหลาน
ให้เจริญเจริญทุกคน
ขอสบู่หน่อย ขอต้องใช้สบู่เอาสบู่ให้หน่อย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ดี ลูกหลาน
เจริญเจริญทุกคน
ตั้งใจเรียนหนังสือลูก
เหมือนกันนะรักครอบครัวมาก
อันนี้ก็เหมือนลูกเรามาอยู่ด้วยกันนาน พรว่าก็จะเลี้ยง
หน้าที่การงาน
ทุ่งนามันบานเนี่ยมันเป็นน้ำแนว
อย่าแอบ
ได้หรือเป็นสมมุติเฉยๆพวกเขา
จุกอีกนะ
ที่70 ไร่เนี่ยจะเอา
เจริญเจริญ
ลูกมาเลย
หลัง
งาน
ไปพร้อมกันเลย
ลาบลื่น
ลื่นตัวอย่างมากเลย เก่งนะลูก
ลาบลื่นตัวอย่างตัวแนว
เก่งมาก
คิดหวังสิ่งใดก็ให้มันได้สิ่งนั้น
แกนะ
เรียนหนังสือเก่ง
นะไว้ไหน หายเร็ว
คิว
นี่ก็เรียน
เก่งมาก
เนี่ยหากินเก่งนะเนี่ย
เก่งมาก
มาอยู่กับปู่ดีกว่าหาปลาเก่งๆเนี่ย
ได้ เรียนหนังสือเก่งได้เป็นเจ้าเป็นนาย
นี่หนุ่มสมางเนี่ยตื่นมาก็แต่งตัวแล้วเนี่ย
เป็นเด็ก
มันเป็นน้ำแนวแนวแม่มัน แนวพรมาแต่งตัวดอก
เรียนหนังสือ
แม่มันจะได้ลูกไปหรือลูกเขยผู้เนี่ย
แพทย์หญิงนี่เนี่ยแพทย์หญิง
อยู่น้องหญิง
แพทย์หญิงนะ
บ้านแพทย์ชาย
งานแพทย์หญิง
ทะเลาะเบาแว้งกัน
ฝรั่ง
พี่แบงค์ไปยัง
ไง
บ่ท่านไง
เลย เนื่องในวันพ่อ นะทุกคนที่ลูกๆหลานหมามาเนี่ย ปู่ตาลุง พี่ทั้งหลายดีใจที่เราได้มารวมกัน ญาติทั้งหมดทุกคน แล้วก็ได้เลี้ยงดูกันมาทุกคนนะ หลานๆก็ วัตถุประสงค์การจัดงานก็อย่างที่ปู่หรือตาบอกนั่นแหละว่าอยากให้ลูกๆหลานๆเจอกันคราวหน้าคราวหลังจะได้ช่วยกัน อุ้มชูกันแล้วก็ ปู่ลุงป้าในนับวันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักเครือญาติกันมีอะไรก็ให้ช่วยเหลือกันแล้วก็ให้พวกที่ยังอยู่ในวัยเรียนก็ตั้งใจเรียน นะพวกปู่พวกตาถ้ามีอะไรช่วยก็ช่วยเต็มที่ช่วยกันผลักดัน เราก็จะได้ ชูวงตระกูลให้สืบไปนานๆนะโอเคขอบคุณมาก
สาธุครับ
ให้เจริญเจริญทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับ
สาธุครับ
โชคดีโชคดี ไป
โอเค
อ้าวปู่ถนอมเดี๋ยวมีอะไรพูดไหม
อ่า ก็
พูดสักหน่อยนึง
ทุกปีอ่ะลูกคือสิ่งที่ปรารถนาที่สุดของพ่อแม่ คือ
ว่าเจ็บหนามาเนี่ย
เขามาทุกปีเขาบอกทุกปีว่า ความสุขของพ่อแม่คือให้เรามีความสุข ถ้าเราทุกข์เราพ่อแม่ก็ทุกข์ เป็นรอยดำเราสุขรักกัน นี่แหละ
อย่าให้เสียหายนะ พอแล้วพอแล้ว มันเสียน้ำตาที่ออกน้ำแล้ว พ่อจบ
คือ
มันโศกหลายแล้ว
พวกเราเป็นครอบพวกเรามีครอบครัว
เอาลีลาวดีสิให้น้ำ
นะแล้วอย่างที่บอกพวกเรามีความสุขพ่อแม่มีความสุขเราทุกข์พ่อแม่ก็ทุกข์เป็นเท่าตัว
ด้วยเต็มใจนะเนี่ย
เป็นเท่าตัวจริงๆก็คือที่ปู่อยู่มีความสุขคือมานี่ก็คือมีความสุข เห็นเรามาก็มีความสุข
ถึงเมียจะด่าก็ยังมีความสุขอยู่เนาะ
สุข
ลูกหลานมาเนี่ย
สุข ก็เห็นพวกเรามานะฉะนั้นเวลาพวกเรา
ใช่ใช่เนี่ย ปู่ตาเนี่ย พูดด้วย
มองปู่มองย่าเป็นตัวอย่าง
พูดด้วยใจจริงนะเนี่ย
มองเป็นตัวอย่างนะครับ
อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกัน
ควร ใช่ไม่ได้
เอาพวกเราอย่างว่า
มันมีแต่ว่าทะเลาะได้แต่ว่า
พวกเราบอกว่าได้มีบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อยอย่าเยอะ
มันเสียหัวกับเมียเหมือนลิ้นกับฟันนั่นแหละมันทะเลาะกันนิดหน่อยได้แต่เราก็รู้จักให้อภัยกัน
ใช่
บางทีมันยังไม่เข้าใจก็จะทะเลาะกันนิดหน่อย ปู่กับย่าเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่ปี36 64 ของปู่เนี่ยอยู่28
อืม
ปีแล้วของน้าต๋อมกี่ปีแล้ว
ครับ
โอ้
30ไม่อยู่แต่ว่าทดลองงาน
เจ้าคือเขี้ยวก็ข่อยแต่ได้แต่
ก็เอา
แต่เห็นไหมเนี่ยคนละ30 ปีนะเนี่ย
ทุกคนนะมีอนาคตดีๆ
กระดาษทิชชู่ให้น้องเมย์เลยสิ ทะเลาะกันได้แต่อย่าไปถือสาแล้วไปก็แล้วไปก็คุยกันได้ มันลิ้นกับฟันมันทะเลาะกันได้
ใช่คน
แต่พอคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ดีต่อไปอย่าเก็บมาคิดให้ลืมแล้วลืมไปเลยนะมันทะเลาะเป็นครั้งคราวทะเลาะได้ ลุง ปู่กับตาเนี่ยมีประสบการณ์มาเยอะแล้วล่ะเคยทะเลาะกันเหมือนกันแต่ว่ามันลิ้นกับฟันน่ะกระทบกันทำเรื่องธรรมดานะ ไป พอแล้วอย่าเข้าบทสุขเยอะเกินไป
ครับ
โชคดีโชคดีไป
ผมจะไม่มีพ่อแท้ๆให้ไหว้ครับแต่ผมก็มีลูกให้ไหว้ผม
เอ้ยยังไงครับ
เดี๋ยวครับพี่คิว
ขอให้ป๊าป๊ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับ Ikq Lebron ไปนานๆนะคะ
ครับ ครับในวันเข้ามาจะลง
ล้างเท้าช่วย
เลบอนครับล้างเท้าขอให้ป๊าป๊า มีความสุข แข็งแรงอยู่กับ Ikq Lebron ไปนานๆแล้วก็ถ่ายคลิปกับ อิคคิว เลบรอนไปนานๆ
โอเคครับ
รักษาได้ ล้าน
โอ้
ถูขี้ใคร
อะไรที่เลบอนทำไม่ดีเลบอนก็ขอโทษนะคะเลบอนเป็นเด็กดีนะคะ
เป็นเด็กดีนะครับเป็นคนดีนะครับผมให้มีความสุขทุกวันนะครับ ตั้งใจอะไรไว้ก็ให้ทำให้ถึงที่สุดนะครับ โอเคแล้วก็ขอให้สำเร็จครับ โอเคครับ
ยัง
ล้างไม่เสร็จอีก จะล้างไปถึงตอนไหน
ล้างหน้า
ล้างหน้า
1 2 3
ครับ
ครับแล้ววันนี้ก็จบไปแล้วกับกิจกรรม
อยู่ดีมีความสุข
ไหว้พ่อแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ครับ
คือวันนี้ก็เป็นวันพ่อนะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับครอบครัวนะวันนี้เราก็ไหว้ปู่ย่าตายายอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ Ikq Lebron ถึง 500,000 ซับนะคะสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย